อ่ะวันนี้เรามาถอดแบตเจ้าตัวอ่า MgEP นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นรถของ Dragon Solar นะครับ มีอุบัติเหตุมา แล้วตอนนี้ซากครับ ก็ไม่รู้จะไปทางไหนเราก็ได้ทำการรับเข้ามาครับ เปิดเคลียร์ยกแบตลงไปทำแบตเตอรี่ High Volt ครับผม อันนี้ช่างก็ได้แอบถอดเซ็นเซอร์ไปใส่อีกคันหนึ่งนะครับ ก็การถอดแบตของเจ้าอ่า MgEP ก็จะเป็นน็อต ถาดรอบๆนะครับ เหมือนกับหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเนาะ แต่ด้วย MgEP นี่ก็จะเป็น gen แรกๆที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ ก็น็อตจุดยึดเยอะมากนะครับ แล้วก็ ดูแข็งแรงทนทานทำมาแน่นหนานะครับ ถาดแบตนะ แต่ก็น้ำหนักเยอะนะครับ สิ่งที่ตามมา อันนี้แบตก็เริ่มถอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมเอาพาเลทรองถาดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ยิงน็อตออกนะ แล้วเราก็ใช้โฟล์คลิฟต์ตักครับ สไลด์ออกโดยการใช้ hand lift ครับ ดึงออก อันนี้พอดีติดสายกาวด้านหลังนิดนึงนะครับ ยิงออกแล้วก็ หลุดครับ ลากกันออกมาไม่ยากครับผม พอลากกันออกมาสักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะมาดูถึงเรื่องของว่าแบตตัวนี้นะครับ nameplate เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็โยกตัวรถออกไปเพื่อทำการเตรียมรื้อย่อยนะครับ ใครสนใจอะไร อี พี ก็สอบถามมันเข้ามาได้ อันนี้ก็เป็นแบตโมดูลนะครับ ออกมาแล้วสายกาวด้านหลังนะครับที่ผมบอกเขาติดเนาะ เราก็จะมาดู nameplate กันนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะบอกว่าโวลต์กี่โวลต์กี่แอมป์วันเดือนปีที่ผลิต เราดูแบตรอบๆเนี่ยเออเฮ้ยมันดูทำถาดมา body แบตเตอรี่ทำมาดีนะ แต่ก็จะมีปัญหา มีจุดบอดอยู่เหมือนกันนะครับ ใครรู้ก็แชร์มาหน่อยนะครับ
นะครับ ตอนนี้ก็แบตได้ร่วงลงมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ มามองถึงโมดูลนะ ตอนนี้เราก็ถอดมาหลายโมดูลแล้ว หลายยี่ห้อ บี วาย ดี เอ็ม จี Neta นะครับหลายยี่ห้อนี้ก็เอ้ย มาสังเกตดูไอ้ตัวโมดูลตัวของ เอ็ม จี ทำได้ดีนะ เรามาดูนะครับว่าแบตตัวนี้นะครับ ผลิตเมื่อปีอะไร แล้วก็เป็นแบตชนิดไหนมาดูที่ nameplate ด้วยกันครับ อ่า nameplate อยู่ทางด้านนี้นะครับ เป็นชนิด แอล เอฟ พี นะครับ ด้านด้านนี้นะครับ แอล เอฟ พี แล้วก็อ่า Range Energy นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ Capacity นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม แอมป์ฮาว แล้วก็อ่าโวลต์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ โวลต์ครับ ตัวนี้ก็จะใช้กับพวกอ่า MgEP MG ZS EV เนาะ ก็พวกตระกูล เอ็ม จี นะครับ แบตผลิตเมื่ออ่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือน แปด นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ
และถ้าใครสนใจนะครับ คลิปดีๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่รถไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ฝากติดตามชมด้วยครับ ขอบคุณครับ